โอเคครับ ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับกลับมาครับผมต้นนะครับในการไลฟ์สีคุงครับนะครับวันนี้อยู่เกม Deck Hero นะครับ ก็เรียกได้ว่า โอ้ผมยังไม่เคยแล้วก็ไม่กล้านะตอนนี้ผมใช้โหมดเดิมคือมันได้แล้วก็มีมังกรขาวๆด้วยครับ บรรยากาศอะไรที่เล่นนะ ตอนนี้ Hero Info ไม้ตายก็ หนึ่ง skill นะครับ นี่คือ skill นะ ครับ ถ้าได้ตัวนี้ก็จะเรียก ไอ้ร่างหินนี้ออกมาลงสนามนะครับ แต่ว่าร่างหินนี้ค่อนข้างจะ ต้องใช้นะครับ เพราะว่าเล่นด่านยากๆนะ เดี๋ยวถ้า monster เราตายหมดคือแพ้นะครับ แต่ก็เล่นด่านนี้ไปก่อนนะ โอเคเล่นกันเลย โอเคนะผมลงด่าน3นะครับก็ด่าน เมืองที่3ด่านที่3นะครับตอนนี้ ก็เล่นนี่ก่อนนะครับ มีแบบ ของโม่นะ เป็นตัวยักษ์ออกมานะครับ ตีก่อนนะครับ ยังอัญเชิญมาไม่ได้นะครับ skill มันนะครับคือการเพิ่มพลังนะครับให้ monster ทุกตัวนะครับ เพิ่มพลังหนึ่งครับ พลังชีวิตนี้เยอะมากนะครับ เลเวล6นะครับ ไม้ตายแล้วครับ เพิ่มพลังชีวิต100นะครับ จัดการประเทศเลย ไม้ตายมาก นะครับถ้าแบบใช้ Hero Info ตัวนู้นนะครับ มันก็จะ แบบลง monster ลงมาแล้วลงไม่พอก็จะเน่าตายนะครับ เนี่ยคือเป็น drop นะครับหรือสุสานนั่นเองนะ นี่นะ drop มันก็คล้ายๆ เกมการ์ดแวนการ์ดบัดดี้ไฟอะไรนะแต่บัดดี้ไฟไม่เหมือนนะเฮ้ยมีแบบนี้ ช่างมันครับ เล่นต่อนะ เอฟเฟกต์อะไรวะ เผาพลังป้องกัน พลังโจมตีอะ เป็นไหม้หมดเลยนะ แล้วไม้ตายแน่ โอเคนับชนะนะครับ แล้วตอนนี้มาอัพเลเวลนะ ก็พยายามจะอัพให้กับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยว ผมลืม วิธีการอัพ เต็มเลย เหลือไว้สักอันหนึ่งนะครับ มาด่านล่าสุดกันนะครับ มันจะเตือนเรื่องอีเด็กนะครับคือ ตอนนี้เราค่อนข้าง เนี่ยมาถึงตีเกือบตายนะครับ ยังลงไม่ได้เลย นะครับ พอเสียงเกมแป๊บหนึ่งครับ เชฟไม้ตายนะครับ ทำไมยังลงไม่ได้ เขาไม้ตายเหมือนกันครับตอนนี้ใกล้ตายแล้วนะ โอ้โหตายแล้วครับลงดรอปไปเรียบร้อย ก็ถึงเวลามันตาย ยัง โจมตีโดยตรงเลย เป็นโจมตีอะไร ช่องใครช่องมันนะครับ ก็จะโจมตีช่องเดียวกัน เป็นการสู้ที่ดุเดือดใช้ได้นะ ก็แพ้ครับ monster หมด สงสัยผมต้องใช้ ฮีโร่อินฟอร์นี้ครับมันจะได้เพิ่ม monster มาขึ้น โอเคนะ เรียกเจ้ายักษ์มาแล้วพลังป้องกันเยอะใช้ได้นะ ทำไม ยังไม่อยากตายครับ มาโจมตีพลังชีวิตเลย แล้วสิ่งเขาก่อนได้ยังไงครับ เรียบรอมาแล้วนะครับ สงสัยต้องขยันอัพฮีโร่อินฟอร์แล้วนะครับ เอฟเฟกต์เรียกพี่ยักษ์ออกมานะ โหลดอยู่นะ โอเค เนี่ย800ครับ เยอะมากเลยนะพี่ยักษ์เรา ใช้ได้ตรงนี้นะคือเรียก ฮีโร่มานะครับ โอเคแล้วตัวเดียวโจมตีโดยตรงมาเลย โอ้โห ลบพี่ยักษ์เราครับ อ๋อมีการเลื่อนแบบนี้ครับ นี่ข้อดีของฮีโร่อินฟอร์ตัวนี้นะครับคือ อาจจะชนะด่านนี้ไปก็ได้นะ ก็แต่ reload นะอย่า bug นะ ทำไม reload นาน อะไรจะนานขนาดนี้ เพราะว่ามันนานกับ reload ดิ เร็วสิฮีโร่อินฟอร์ ฮีโร่เร็ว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  ทำไมมัน reload นานเป็นไรวะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันแหละ เดี๋ยวขอหยุดคลิปนะแล้วก็รอมัน reload เสร็จนะไม่งั้นคุณผู้ชมจะเบื่อ โอเคนะมาแล้วนะครับกับการรอการ reload มาชาติกว่าๆนะครับ โอเคนะ ชนะแล้วน่าจะนี้นะ มีเหรอ นี่ครับชนะแล้วครับ โอเคนะครับก็ผ่านไปได้นะครับ เรื่องฟอร์นี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ โอเค อัปเกรดมาด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ครั้งก็ผมตัวนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ไปโหลดเล่นนะตาม Play Store เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ